เกาะกระแสร้อนการเมือง จับตาวาระกฎหมายในสภา สะท้อนมุมมองภาคประชาสังคมถึงฝ่ายนิติบัญญัติ กับรายการสภาปริทัศน์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการสภาปริทัศน์ครับ วันนี้อยู่กับผมณัฐพลสงวนทรัพย์ พบกันเป็นประจำนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภา ในระบบ เอฟ เอ็ม แปดสิบเจ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และระบบ เอ เอ็ม หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ พร้อมกันทั้งหมด สิบสี่ เครือข่าย ในระดับภูมิภาคครับ วันนี้รายการสภาปริทัศน์ครับ ชวนคุณผู้ฟังมาติดตามกันสำหรับความเคลื่อนไหวของภาคประชาชน ภาคประชาสังคม ในการเสนอร่างกฎหมายมายังที่ประชุมของสภาผู้แทนราษฎรครับ ถือว่าเป็นบทบาทที่น่าสนใจนะครับ โดยล่าสุดนั้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมา ทางคุณสุรางค์จันแย้มนะครับ กับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบหก คน ได้มีการเสนอร่างพระราชบัญญัติที่เป็นการยกเลิกพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้าประเวณีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า พศ เข้ามาสู่ในระบบการรับฟังความคิดเห็นของสภาผู้แทนราษฎร วันนี้รายการสภาปริทัศน์ครับจะมาเจาะลึกกันสำหรับร่างกฎหมายฉบับนี้ เครือข่ายภาคประชาสังคมมีเจตนารมณ์อย่างไรบ้าง วันนี้จะมาพูดคุยกับคุณสุรางค์จันแย้ม คุณสุรางค์เป็นกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิเพื่อนพนักงานบริการ ขณะนี้คุณสุรางค์อยู่ในสายแล้ว สวัสดีครับคุณสุรางค์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณณัฐพลค่ะ
ครับคุณสุรางค์ครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งฉบับนะครับสำหรับร่างกฎหมายที่เสนอโดยภาคประชาชนนะครับ
ค่ะ
โดยคุณสุรางค์จันแย้มกับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบหก คน ทีนี้ก็อยากทราบถึงเจตนารมณ์นะครับสำหรับการเสนอร่างกฎหมายดังกล่าวเข้ามาในสภาเป็นอย่างไรบ้างครับคุณสุรางค์ครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทางคุณณัฐพล และก็ทางรายการสภาปริทัศน์มากๆนะคะ ที่ให้โอกาสพวกเรานะคะ ได้มาทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนนะคะและสวัสดี
ครับ
สวัสดีประชาชนทุกท่านที่รับฟังรายการนี้ด้วยนะคะ ที่จะได้ให้เราได้ชี้แจงว่า เอ๊ะ ทำไมพวกเราถึงได้ร่วมกันนะคะ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบหก รายชื่อ
ครับ
ในการที่จะขอเสนอร่างยกเลิกพระบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้าประเวณี พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะคะ เนื่องจากว่าตัวตัวพระราชบัญญัติหรือกฎหมายฉบับนี้ค่ะ ได้ถูกบังคับใช้มาเป็นเวลานานซึ่งก็ตั้งแต่
ครับ อืม
พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถึงตอนนี้ก็ ยี่สิบเก้า ปี
ครับ
แต่เอาเข้าจริงแล้วประเทศไทยนะคะ ที่มีกฎหมายนะคะ ที่มีการระบุโทษอาญาที่เอาผิดการค้าบริการทางเพศนะคะ มีตั้งแต่ พศ สองพั พันห้าร้อยสาม มาแล้วนะคะ ซึ่งก็ถึงตอนนี้ก็คือ
อืม
หกสิบห้า ปีแล้วที่เรามีกฎหมายที่มีการกำหนดโทษอาญากับผู้ค้าบริการทางเพศนะคะ
ครับ
ซึ่งการมีกฎหมายที่มันมีบทบัญญัติโทษอาญาเนี่ย
อืม
ให้กับผู้บริการทางเพศนะคะมันนำไปสู่การตีตราและก็นำไปสู่การเลือกปฏิบัติต่อต่อผู้ประกอบอาชีพนะคะซึ่งซึ่งก็ทำให้พวกเขาเองอ่ะต้องหลบหลบซ่อนๆนะไม่สามารถที่จะมาขอความเป็นธรรมหรือไม่สามารถที่จะได้รับการคุ้มครองเหมือนเหมือนกับประชาชนคนอื่นๆได้นะคะแล้วก็
อืม ครับ อืม
ทำให้พวกเขาเองนะคะถูกตกเป็นเครื่องมือหรือตกเป็นเป็นตกเป็นเหยื่อของการถูกเรียกเก็บหาผลประโยชน์
ครับ
จากเจ้าหน้าที่รัฐบางคนนะคะใช้คำว่าบางคนที่ไม่สุจริตนะคะแล้วก็นำไปสู่การเอารัดเอาเปรียบเยอะแยะมากมายซึ่งพวกเราก็ได้ได้อยู่กับเหตุการณ์ได้ได้ให้การช่วยเหลือพี่น้องแล้วก็ได้รับโดยตลอดเพราะว่ามูลนิธิเรานะคะทำหน้าที่เป็นเหมือนกับเป็นเป็นสะพานตรงกลางที่จะคอยดูแลและคอยคอยเชื่อมเอ่อเพื่อให้ได้พวกเขาได้รับการคุ้มครองนะคะซึ่งเอ่อประกอบอาชีพด้วยความสมัครใจนะที่ถูกล่อลวงมาถูกบังคับค้านั่นโอเคนั่นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม ครับ อืม ครับ
ซึ่งจริงๆมันก็มีกฎหมายอื่นอยู่คือกฎหมายป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ดูแลอยู่แต่ในกรณีของคนที่สมัครใจที่เขาจะมาทำงานประกอบอาชีพโดยใช้สิทธิเนื้อตัวร่างกายของพวกเขานะคะในการประกอบอาชีพพวกเขาไม่ได้รับการคุ้มครองเลยซึ่งเอาเข้าจริงๆแล้วรัฐธรรมนูญไทยหลายมาตราก็พูดถึงเรื่องสิทธิในการเลือกประกอบอาชีพในการในสิทธิเนื้อตัวร่างกายแต่ว่าพวกเขาเองนั้นไม่ได้อยู่ภายใต้การคุ้มครองแม้แม้แม้แต่ในหลักการรัฐธรรมนูญเองก็ตามนะคะอันนี้คือเป็นเหตุผลและที่มาที่ไปที่พวกเราได้รวมตัวกันแล้วก็ที่จะเสนอร่าง
อืม ครับ อืม ครับ ครับ
ยกเลิกพรบฉบับนี้
ครับ ครับ คุณสุรางค์ครับ ได้ติดตามนะครับ การทำงานของมูลนิธิเพื่อนพนักงานบริการ เห็นว่าที่ผ่านมาก็ได้มีการทำงานที่จะเป็นการดูแลนะครับ สำหรับพนักงานที่อยู่ในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจการบริการทางเพศครับ พบปัญหามากมายหลายอย่าง อยากให้คุณสุรางค์ได้เล่าให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังสักนิดหนึ่งครับว่าปัญหาที่เราพบเจอส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องใดบ้างครับ คุณสุรางค์ครับ
ค่ะเอ่อภารกิจค่ะเอ่อภารกิจขององค์กรน่ะทำงานในสามด้านในสามด้านนะคะด้านที่หนึ่งนะคะเอ่อเราทำเรื่องสุขภาพว่าเอาเข้าจริงประชาชนทุกคนไม่ว่าจะประกอบอาชีพอะไรเพศอะไร
อืม
หรือมีสถานะทางเศรษฐกิจยังไงพวกเขาทุกคนควรต้องได้รับการเข้าถึงบริการสุขภาพ
ครับ
ที่ผ่านมานะเจอว่าเอ่อพี่น้องนะคะของพวกเราเองค่ะเวลาที่เขาเจ็บป่วยนะคะเขาเวลาที่เขาไปรับบริการสุขภาพน่ะมันมันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับพวกเขาเลยแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องการเจ็บป่วยที่มันเกี่ยวข้องกับเพศสัมพันธ์โรคที่มันเกี่ยวข้องกับเพศสัมพันธ์น่ะ
อืม อืม ครับ
มันมีสติ๊กมาอยู่มากมายแล้วมันก็จะโยงไปถึงว่าประกอบอาชีพอะไรทำอะไรทำไมถึงติดเชื้อน่ะงั้นทำให้ว่าเขาก็ถึงบริการสุขภาพไม่ได้
อืม ครับ
งั้นเราก็เลยต้องจำเป็นต้องจัดบริการสุขภาพให้เขาโดยมีคลินิกของพวกเราเองนะคะ
อืม
อีกด้านคือด้านการศึกษา เราต้องยอมรับเหตุผลหลักเลยที่ทำให้คนเดินทางเข้ามาประกอบอาชีพขายบริการทางเพศนะคะก็คือโอกาสทางการศึกษาที่มันไม่เท่ากัน
อืม
งั้นโอกาสในการที่จะเลือกประกอบอาชีพมันไม่เท่ากัน
ครับ
งั้นความฝันใหญ่ของเขาอย่างหนึ่งเขาอยากมีการศึกษาเพื่อที่ทำให้เขาได้มีโอกาสในการที่จะเลือกประกอบอาชีพไปจากการจะมีชีวิตที่ดีเหมือนกับคนอื่นเขาไม่สามารถทำได้
อืม ครับ ครับ
งั้นเราก็จัดการศึกษาให้กับเขาเพราะเราบอกว่านี่มันคือปัญหาของเขานะจัดการศึกษานอกโรงเรียนให้กับเขาและอันสุดท้าย เนื่องจากอาชีพที่เขาเข้ามาประกอบอาชีพแบบเขาสมัครใจใช้เนื้อตัวร่างกายตัวเองแต่ว่ามันมีกฎหมายที่มีการเอาผิดของเขาอยู่มันมีโทษอาญาอยู่
อืม ครับ อืม
งั้นเวลาที่เขาถูกเอาเปรียบถูกทำร้ายร่างกายบางคนถูกทำร้ายร่างกายแบบเลือดอาบมาเลยนะ
อืม
งั้นไม่กล้าไปแจ้งความเพราะเคยไปแจ้งความแล้วเอ่อพอพอมีการไต่สวนไปมาก็อ้าวไปเจอไปเจอคู่กรณีได้ยังไงอ้าวก็ก็คือก็บ่งบ่งชี้ได้ว่าประกอบอาชีพอะไร
อืม ครับ
งั้นจากผู้เสียหายก็กลายเป็นผู้ผู้กระทำความผิดก็คือค้าประเวณี
อืม
งั้นมันมีเรื่องราวเหล่านี้มันเกิดขึ้นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นานๆครั้งมันเกิดขึ้นบ่อยมากบ่อยมากบ่อยมากมันไม่เป็นธรรมสำหรับพวกเขาเลยพวกเขาไม่ไม่สามารถที่จะเปล่งเสียงออกมาได้ถึงแม้ว่าเขามีสิทธิ์แต่ว่าเขาไม่สามารถเปล่งเสียงออกมาได้งั้น
อืมครับ ครับ ครับ
เอ่อองค์กรเราก็ทำหน้าที่นะคะเป็นสะพานตรงกลางที่จะช่วยเปล่งเสียงกับเขา
ครับ
ช่วยจะทำให้เขาได้เข้าถึงความเป็นธรรมเข้าถึงบริการนะก็
อืม
ทำงานมา ยี่สิบ ปีนะคะ
ครับ
โดยตัวมูลนิธินะก่อตั้งมาตั้งแต่พอศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สองพันสี่นะคะ
ครับ
ก็ ยี่สิบ ปีพอดีอะค่ะ
อืม ครับ ทีนี้มีอีกอันหนึ่งนะครับ ที่ อีกประเด็นหนึ่งนะครับว่า ปัญหาการเข้าไม่ถึงสิทธิ์ตามกฎหมายแรงงานด้วย ตรงนี้นะครับอยากให้คุณสุรางค์ได้เล่าให้กับพวกเราได้ฟังกันสักนิดหนึ่งครับว่า ปัญหาตรงนี้การที่ประกอบอาชีพแบบนี้แล้วมันไม่สามารถเข้าถึงสิทธิ์ตามกฎหมายแรงงานในเรื่องใดบ้างครับ คุณสุรางค์ครับ
โดยโดยโดยรูปธรรมการทำงานของพี่ๆน้องๆที่ทำงานอยู่ภายใต้สถานประกอบการก็คือมีมีสถานที่ทำงาน
ครับ
มีนายจ้างนะคะมีนายจ้างนะคะมีมีมีเงื่อนไขการทำงานมีการตอกบัตรเวลาเข้าออกการทำงานมีเงื่อนไขการทำงานมีการจ่ายเงินเดือนมีการหักค่าแรงมีกำหนดวันหยุดอะไรเหล่านี้มันมีอยู่ในในรูปแบบการทำงาน
อืม
ที่ที่มีมันมีอยู่นั้นพอไปดูตามตามเงื่อนไขของความเป็นลูกจ้างน่ะ
ครับ
เอ่อลักษณะการแบบนี้มันเข้าข่ายของการเป็นแรงงานเป็นลูกจ้างแต่ว่าในในทางปฏิบัติในทางเป็นจริงค่ะพี่น้องเหล่านี้ค่ะไม่ได้ถูกนับเป็นแรงงาน
อืม อืม
ไม่ได้ถูกนับเป็นลูกจ้างเขาถูกให้ค่าว่าเขามาทำงานด้วยความสมัครด้วยทำงานด้วยตัวเขาเองเขา voluntary เขาสมัครใจแต่ว่ามันมีเงื่อนไขอยู่อ่ะตามตามตามกติกาของแรงงานมันมีเงื่อนไขอยู่งั้นสิ่งเหล่านี้ค่ะถามว่าพอดูว่าค่าแรงที่เขาได้รับมันเป็นธรรมไหม
อืม ครับ อืม ครับ
ค่าแรงค่าค่าแรงรายวันไม่เป็นธรรมโอเคก็อาจจะได้เงินพิเศษค่าทิปค่าพิเศษอะไรโอเคตรงนั้นมันนอกเหนือนะ
ครับครับ
มันไม่เป็นธรรม เอ่อการจ้างงานมันจะต้องมีกำหนดวันหยุดวันลาอะไรเขาเขาได้ตามนั้นมันเขาไม่ได้เวลาที่เขาไม่ได้รับค่าจ้างหรือไม่ได้รับค่าตอบแทนที่มันเป็นธรรมเขาสามารถไปฟ้องร้องที่ศาลแรงงานได้ไหมไม่ได้เนื่องจากว่าเขาไม่มีสถานะไปแรงงานที่มันชัดมากๆเลยคือตอนช่วงเหตุการณ์วิกฤตโควิด
อืม อืม ครับอ๋อ
นะคะ ณตรงนั้นค่ะ แรงงานภาคบริการเป็นแรงงานแรกที่ถูกล็อกดาวน์นะคะที่ถูกยุติการทำงานและก็ถูกเปิดให้กลับมาทำงานหลังสุดงั้นสภาพการการจ้างของเขามันหมดไปนะคะเขาไม่ได้รับค่าชดเชยในการที่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำงานนะคะ
ครับ อืม อืม
เขาไม่สามารถไปร้องขอความเป็นธรรมที่ไหนได้เลยนะคะ
อืม
งั้นตรงนี้ค่ะเราคิดว่าเอ่อมันไม่มันไม่เป็นธรรมสำหรับพวกเขาเขาทำงานมันมีเงื่อนไขการทำงานแต่ว่ามันไม่มีการได้รับการคุ้มครองแล้วก็เคยเราเคยคุยเรื่องนี้กับฝ่ายแรงงานฝ่ายแรงงานก็บอกว่าโอเคมันเข้าข่ายการเป็นลูกจ้างแล้ว
อืม ครับ
เราสามารถไปไปฟ้องร้องไปร้องเรียนได้แต่ทีนี้นั่นมันของมันเป็นปัจเจก
อา ครับ ๆ
การแก้ปัญหาเป็นปัจเจกบุคคลแล้วก็ถามว่าจะมีพี่น้องพนักงานบริการหรือ sex worker คนไหนที่จะไปฟ้องร้องกับเอ่อกับศาลแรงงานเพราะว่างานที่ตัวเองทำอยู่นั้นมันมีความคาบเกี่ยวกับความผิดทางอาญานะคะอยู่งั้นมันมันมี
ครับ อืม ครับ
stigma มันมีตราบาปอยู่ก็ไม่มีใครไปฟ้องร้องเราก็เสนอว่ามันแก้ปัญหาแบบปัจเจกแบบนี้มันไม่ได้มันจะต้องนั่งแก้กันกี่แสนกี่ล้านคน
อืม ครับ
ที่มันมีอยู่ฮะงั้นมันควรจะต้องไปแก้โครงสร้างงั้นทำอย่างไรที่จะให้งานที่พี่น้องทำอยู่เนี่ยเป็นถือว่าเป็นงานประเภทหนึ่ง
ครับ
แล้วได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายแรงงานซึ่งถ้ามันไม่ไม่ได้มีอยู่ลักษณะงานแบบนี้มันไม่ได้มีตราอยู่ในกฎหมายคุ้มครองแรงงานมันก็ทำเป็นร่างกฎกระทรวงที่มันมีลักษณะงาน
อืม ครับ
แบบเฉพาะแบบพิเศษขึ้นมาแล้วก็ทำให้เขาได้รับการคุ้มครองอ่ะอันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเราอยากให้มันมันได้รับการแก้ไขและก็พวกเขาได้รับการคุ้มครองค่ะ
อืม ครับ โอ้โฮ ครับ ก็ถือว่าเป็นความเหลื่อมล้ำนะครับ ในเรื่องของแรงงานนะครับ ในภาคบริการนะครับ ที่ตามที่คุณสุรางค์ได้ยกตัวอย่างในช่วงของโควิด สิบเก้า จะเห็นได้ชัดเจนเลยครับว่า เมื่อมีการล็อกดาวน์นะครับ หลาย ๆ อาชีพก็ได้รับเงินเยียวยา แต่ว่าอาชีพที่ทำงานเป็นพนักงานบริการในรูปแบบนี้นะครับ กลับไม่ได้รับการเยียวยา ไม่ได้รับการชดเชยนะครับ ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำ แล้วก็ทำให้การบังคับใช้กฎหมายนั้นไม่เท่าเทียมในเรื่องของการเยียวยานะครับ ทีนี้อยากทราบว่าสำหรับพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้าประเวณีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ตามที่คุณสุรางค์บอกว่า ยี่สิบเก้า ปีมาแล้วนะครับ มันไม่ค่อยเป็นปัจจุบันแล้ว อยากทราบว่าปัญหาในการบังคับใช้กฎหมายที่ผ่านมาสำหรับการกำหนดโทษทางอาญาสำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพให้บริการทางเพศตรงนี้ มันมีปัญหาตรงไหนอย่างไรบ้างครับ คุณสุรางค์ครับ
คือสิ่งที่เราจะเจอกันประจำกันอยู่ตลอดเวลาก็คือว่ามีผู้ผู้บังคับใช้กฎหมายบางท่านที่ไม่สุจริตนะก็ได้มีมีการใช้
อืม
ข้อกฎหมายที่มันถูกยกเลิกไปแล้ว
ครับ
อย่างข้อหาเตร็ดเตร่ซึ่งข้อหาเตร็ดเตร่เนี่ยมันเป็นมันเป็นข้อบัญญัติของกฎหมายตั้งแต่ปีพ.ศ.
อืม
สองพันห้าร้อยสาม
ครับครับ
แล้วมายกเลิกไปแล้วเมื่อปีพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยสามสิบเก้า ก็ยังมีการจับกุมในข้อหาเตร็ดเตร่ค้าประเวณีอยู่
อืม
แล้วก็มีโทษปรับอยู่
อืม ครับครับ
นะคะ มีการจับกุมในข้อหารบเร้าชักชวนนะคะซึ่งในความเป็นจริงแล้วในพี่น้องเหล่านั้นนะคะเขาไม่ได้ไปรบกวนใครเลยเขายืนอยู่ในที่ของเขาเขาอยู่ในที่ของเขาและเขาถูกจับคือมีการมีการจับกุมและโดยที่เขายังไม่ได้กระทำความผิด
อืม ครับ
นะคะหรือมีการเอ่อให้เอ่อมีการกำหนดโทษในโทษที่มันไม่ได้มีอยู่ในกฎหมายนะเช่นเอ่อถูกจับในข้อหาค้าประเวณีในวันสำคัญทางศาสนา
ครับ
ซึ่งมันไม่ได้มีอยู่ในกฎหมายฉบับใดเลย
ไม่มีนะครับ
หรือหรือมีการจับกุมในข้อหาบดบังทัศนียภาพอันสวยงาม
ไม่ อืม เออ
ซึ่งซึ่งอันนี้ค่ะมันเป็นมันเป็นช่องโหว่ที่ทำให้ให้มีการเอารัดเอาเปรียบจากจากผู้บังคับใช้กฎหมายบางคนที่ไม่สุจริตนะดิฉันขอยืนยันขอใช้คำว่าไม่สุจริตนะ
อืม ๆ
เอ่อแล้วก็คนมาเรียกหาผลประโยชน์จากจากพี่น้องเหล่านี้งั้นสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นอยู่อยู่ไม่อยู่ตลอดเวลาแล้วพี่น้องก็คือกว่าจะหาเงินได้นะคะ
ครับ อืม ๆ ครับ
เอ่อวันวันหนึ่งมันไม่ได้หาได้ง่ายๆพอหาเงินได้เงินนี่แทนที่จะไปเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวหรือไปใช้หนี้ที่ตัวเองมีอยู่
ครับ
ก็ก็คือต้องจ่ายให้กับให้กับเจ้าหน้าที่ที่ที่มาเรียกเก็บผลประโยชน์จากพวกเขางั้นเท่ากับว่าการมีกฎหมายเนี่ยทำให้พี่น้องต้องยืดอายุการเป็นเป็นคนขายบริการ
อืม ลำบากขึ้นไปอีก ครับ
ยืดอายุการเป็นหนี้ยืดอายุยืดอายุความลำบากมากยิ่งขึ้นคือเราไปยัดเยียด การขายบริการให้กับพวกเขา
อืม
นะคะเราไปยัดเยียดความลำบากให้กับพวกเขาค่ะการมีกฎหมายอันนี้ค่ะเราก็เลยคิดว่า โดยเจตนาของกฎหมายที่มีออกมาครั้งแรกหวังว่าการมีกฎหมายมาบังคับใช้จะทำให้การค้าประเวณีหรือการขายบริการมันหมดไปแต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่
อืมครับ
มันไม่ใช่เลย
ครับ
จำนวนคนที่เข้ามาประกอบอาชีพนี้มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนั่นหมายความว่าการมีกฎหมายนี้มันไม่ได้ไปเจาะไปตอบเจตนาหรือมันไม่ได้ไปตอบสาเหตุของปัญหา
อืม ครับ
สาเหตุของปัญหามันคือคนต้องการรายได้ต้องการมีงานทำมันมาจากปัญหาเศรษฐกิจงั้นเราต้องไปแก้ที่เรื่องเศรษฐกิจมันต้องไปแก้ที่ทำให้คนมีงานทำมีรายได้
อืม ครับ
ไม่ได้ใช้กฎหมายมามาลงโทษเขานะคะ
อืม ครับ มันจะเกิดช่องว่างในการที่จะมีเจ้าหน้าที่รัฐบางรายนะครับ ตามที่คุณสุรางค์ได้เน้นย้ำนะครับ ไปเอารัดเอาเปรียบพี่น้องที่ประกอบอาชีพแบบนี้ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นช่องว่างที่สำคัญที่ควรที่จะมีการแก้ไขปัญหานี้นะครับ ก็เลยเป็นที่มาใช่ไหมครับ สำหรับเหตุผลที่จะต้องยกเลิกนะครับ สำหรับพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้าประเวณี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ซึ่งเป็นตามร่างก็คือเป็นร่างตามมาตราสาม อยากให้คุณสุรางค์ได้เล่าเหตุผลตรงนี้สักนิดหนึ่งครับ คุณสุรางค์ครับ
ค่ะก็อย่างที่เรียนทราบว่าเหตุผลที่จะให้มีการยกเลิกคือว่ามันมีการบังคับใช้มานานแล้วนะแล้วก็ กฎหมายฉบับนี้ค่ะมันใช้เพื่อการป้องกันและปราบปรามการค้าประเวณีแต่ในความเป็นจริงแล้วในสภาพการที่มันเปลี่ยนไปนะคะ
ครับ
มันไม่ได้ทำให้ปัญหามันลดน้อยหรือหมดไปนะคะแต่ว่ามันกลับเป็นอุปสรรคที่จะทำให้การประกอบอาชีพของพี่น้องที่ใช้สิทธิเนื้อตัวร่างกายของตัวเองในการประกอบอาชีพหารายได้เลี้ยงดูตัวเองและก็ไม่ตกเป็นภาระของสังคมหรือของประเทศเนี่ย
อืม ครับ
มันไม่สามารถทำได้นะคะงั้นซึ่งพวกเราก็เห็นว่า งั้นถึงเวลาแล้วที่เราต้องยอมรับความเป็นจริงนะคะที่จะมองว่าโอเคมันมีการประกอบอาชีพนี้อยู่แล้วก็ทำให้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ขึ้นมาอยู่บนดินแล้วก็ควรจะต้องยกเลิกกฎหมายที่มันเป็นโทษอาญาก็คือพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้าประเวณีพ.ศ.
ครับ
สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ออกไปทั้งฉบับนะคะแล้วก็มีการตราไปตราตัวกฎคุ้มกฎกฎกระทรวงคุ้มครองแรงงานบริการที่จะ
อืม ครับ
มาดูแลเขาในฐานะที่เป็นแรงงานนะคะ
อืม
ในกลุ่มประชากลุ่มพี่น้องที่อายุเกินสิบแปดปี
อืม
มาทำงานด้วยความสมัครใจ
ครับ
นะคะมาทำงานด้วยความสมัครใจเราเราเราเน้นย้ำแล้วมาทำงานด้วยความสมัครใจน่ะเขาควรจะได้รับการคุ้มครองตามสิทธิเสรีภาพของประชาชนในการสิทธิในการที่จะมีงานทำสิทธิในการที่สามารถเลือกประกอบอาชีพได้แล้วก็สิทธิในการใช้เนื้อตัวร่างกายหรือหรือใช้เสรีภาพในเนื้อตัวร่างกายของตัวเองตามรัฐธรรมนูญไทยปีพ.ศ.
ครับ อืม ครับ อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบนะคะ
ครับ โอ้โฮ ต้องบอกว่าเป็นการที่จะเป็นการแก้ไขนะครับในเรื่องของตัวบทกฎหมายนะครับ โดยเฉพาะยิ่งโทษทางอาญานะครับ แล้วก็จะทำให้พี่น้องที่ประกอบอาชีพนี้นะครับ สามารถเข้าถึงสิทธิ์ต่างๆได้อย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์ในเรื่องของกฎหมายแรงงานนะครับ สิทธิ์ในเรื่องของด้านสาธารณสุข รวมถึงสิทธิ์อื่นๆด้วยนะครับ ทีนี้อยากทราบว่ากฎหมายฉบับนี้นะครับที่เสนอเข้ามาเห็นว่าในส่วนของหลักการและเหตุผลได้มีการพูดถึงปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน รวมถึงกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมือง อยากทราบว่าในภาพใหญ่ๆนะครับของกฎหมายระหว่างประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิทธิมนุษยชนนั้น ได้ให้การรับรองและคุ้มครองพนักงานที่บริการทางเพศไว้อย่างไรบ้างครับ คุณสุรางค์ครับ
ถ้าดูตามปฏิญญาสากลว่าด้วยเรื่องสิทธิมนุษยชนนะคะในในข้อสามนะบอกว่าสิทธิในการมีชีวิตอยู่
อืม
นะคะสิทธิในการมีชีวิตสิทธิในเสรีภาพแล้วก็สิทธิของความมั่นคงของตัวบุคคลนะคะงั้นพี่น้องพนักงานบริการเขาก็คือมนุษย์คนหนึ่งเขาก็ควรจะมีสิทธิในการที่เขาจะมีชีวิตการมีชีวิตอยู่ก็คือว่าเราต้องมีเราต้องสามารถประกอบอาชีพได้และเราก็ต้องสามารถมีเสรีภาพในการที่เราจะเลือกประกอบอาชีพหรือเราต้องได้รับการคุ้มครองนะคะ
อืม ครับ ครับ
ข้อเจ็ดบอกว่าความเท่าเทียมกันตามกฎหมายนะคะไม่ว่าคนทุกคนไม่ว่าเราจะประกอบอาชีพอะไรหรือเรามีเพศอะไรนะ
ครับ
เราก็ต้องได้รับการคุ้มครองนะคะเราเราต้องมีความเท่าเทียมกันแล้วก็ถ้าเกิดเหตุอะไรเราต้องได้รับการคุ้มครองอย่างเท่าเทียมกันไม่เลือกปฏิบัติว่าเพราะเราประกอบอาชีพนี้เราเลยไม่ได้รับการคุ้มครองนะซึ่งมันมีเหตุการณ์หลายๆครั้งที่มันทำให้เห็นว่าโอเคมันมันถูกเหลื่อมล้ำกันมากๆเราไม่ได้รับการคุ้มครองเราถูกเลือกปฏิบัตินะอย่างเมื่อกี้เล่าให้ฟังเรื่องกรณี
ครับ
โควิดนั้นชัดเจนมากแล้วก็ข้อที่สามพูดถึงเรื่องสิทธิในการทำงาน ทุกคนมีสิทธิในการเลือกที่จะทำงานโดยอิสระงั้นที่ย้ำว่าทำงานโดยความสมัครใจคือว่าพี่น้องเหล่านี้ค่ะเลือกมาทำงานด้วยความสมัครใจนั้นหมายความเขามีอิสระในการเลือกทำงานนะคะโดยภายใต้สิทธิเนื้อตัวร่างกายของเขาซึ่งในปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนก็ว่าได้กล่าวไว้ชัดเจนมากในมาตราข้อสามข้อเจ็ดและข้อยี่สิบสามนะคะส่วนในกติการะหว่างประเทศว่าด้วยเรื่องสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองค่ะ
ครับ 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 อืม ครับ
ในในข้อเก้าได้กล่าวไว้ว่าบุคคลมีสิทธิและเสรีภาพในความปลอดภัยของร่างกาย
ครับ
นะคะไม่สามบุคคลจะถูกจับกุมหรือถูกควบคุมโดยอำเภอใจไม่ได้อย่างที่ได้กล่าวไปนะคะว่า
ครับ
เออเราถูกจับกุมในข้อหาที่กฎข้อกฎหมายที่ถูกยกเลิกไปแล้ว
อืม
เราถูกจับกุมหรือบางทีถูกจองถูกคุมขังในข้อเราในในข้อกฎในข้อความผิดที่เรายังไม่ได้กระทำความผิดเลยอ่ะ
ครับ
แต่ว่าเราไม่สามารถต่อสู้ไม่สามารถเปล่งเปล่งเสียงไม่สามารถปฏิเสธได้เวลาเราเปล่งเสียงเราต่อสู้เราปฏิเสธบ่อยครั้งนะคะจะถูกถามว่าจะเอาจำหน่ายหรือจะเอาเสพ
อืม ครับ อืม
อำนาจที่อยู่ในมือของผู้รักษากฎหมายที่ไม่สุจริตอ่ะ
ครับ
มันเยอะเหลือเกิน
อืม
นั้นประชาชนอ่ะไม่มีสิทธิ์แม้แต่ว่าแม้แม้แต่จะมีกติการะหว่างประเทศระบุอยู่แล้วแต่ว่าเราก็ไม่สามารถได้ได้ใช้ได้รับการคุ้มครองเลยหรือข้อยี่สิบหกบอกว่าบุคคลทั้งปวงย่อมเสมอกันตามกฎหมายและมีสิทธิที่จะได้รับการคุ้มครองเท่าเทียมกันตามกฎหมายลูกค้าทำร้ายร่างกายนะกรณีเพิ่งเกิดเมื่อเดือนที่แล้วกับน้องๆที่พัทยาถูกลูกค้าทำร้ายร่างกายจนเลือดโทรมกายเราไปแจ้งความ
ครับ อืม อืม ครับ อืม ครับ
โอ้กระบวนการยากเหลือเกิน
อืม
มันไม่ได้ทันทีทันใดในฐานะที่เราเป็นผู้เสียหายนั่นเป็นเพราะว่าคนที่กระทำเราเป็นลูกค้านั่นตัวบ่งชี้คือนั่นแสดงว่าเราเป็นผู้ค้าบริการทางเพศ
อืม ครับ
งั้นการช่วยเหลือมันมันยากมากๆเลยนะคะมันไม่เหมือนประชาชนทั่วไปนะคะงั้นอันนี้คือสิ่งที่มันมันถูกกล่าวไว้ในกติการะหว่างประเทศหรือในตัวปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนซึ่งมันมีการคุ้มครองอยู่ชัดเจนแต่ว่าด้วยความที่มันมีกฎหมายของประเทศไทยเรา
ครับ อืม ครับ ครับ
ที่มันมีการเอาผิดในการมีการกำหนดโทษอาญาน่ะมันทำให้ตัวปฏิญญาสากลที่ที่มันมีใช้อยู่ในทางสากลน่ะมันเข้ามาไม่ถึง
อืม อืม มันไม่สอดคล้องกันนะครับ
หรือว่าเราเข้าไม่ถึง ใช่ค่ะมันไม่สอดคล้องกันเลยอะค่ะ
อืม ครับ แทนที่กฎหมายของประเทศไทยนะครับ จะสร้างความเท่าเทียม สร้างความสอดคล้องกับปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนนะครับ ตามที่คุณสุรางค์ได้เน้นย้ำนะครับ รวมถึงกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองด้วยนะครับ ตรงนี้เองก็เป็นประเด็นหนึ่งนะครับ ที่เราควรที่จะมีการยกระดับกฎหมายนะครับ ให้สอดคล้องกับหลักการสากลด้วยนะครับ ทีนี้ถ้าพูดถึงถ้าหลังจากกระบวนการเปิดรับฟังความคิดเห็นสำหรับร่างกฎหมายที่ภาคประชาชนเสนอ แล้วเข้าสู่การพิจารณาของที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร ทางด้านของคุณสุรางค์คาดหวังในการตอบรับของที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ในการพิจารณาร่างกฎหมายของพี่น้องประชาชนอย่างไรบ้างครับ สำหรับความคาดหวังนะครับ
ครั้งนี้ต้องยอมรับว่าใจฟูนะคะ
ครับ
จริงๆแล้วตัวเองนะเป็น activist ที่ทำงานต่อสู้ให้กับพี่น้องเนี่ยมาเกือบสี่สิบปีแล้ว แล้วก็เรา
ใช่ครับ
พยายามที่จะขับเคลื่อนเรื่องนี้มามาตลอดเวลาเลยนะ แล้วก็ดูเหมือนมันมันมันจะพอมีความหวังเรื่องมันก็หมดความหวัง
อืม
มันก็หมดความหวังตลอด แต่ว่าครั้งเนี้ยต้องยอมรับว่าตัวเองใจฟูมากๆเลยนะ
ครับ
เพราะว่าเอ่อการขับเคลื่อนมันเข้าไปถึงชั้นรัฐสภา มีการรับรับตัวร่างที่เรา แล้วก็มีการรวบรวมรายชื่อ มีการรับฟังความคิดเห็นน่ะ
ครับ
งั้นเราค่อนข้างมีความหวังนะคะว่า
อืม
ในสภาพการสังคมที่เปลี่ยนไปวิธีคิดของของของเอ่อเอ่ออะไรของทางการเมืองหรือทาง
ฝ่ายนิติบัญญัติด้วยนะครับ
ของประชาชนด้วยของประชาชนทั่วไปด้วยนะวิธีคิดเริ่มเริ่มเปลี่ยนไป แล้วก็มองมองทุกอย่างเป็นเรื่องของสิทธิ
อืม
มองทุกอย่างเป็นเรื่องที่ที่อยู่กับความเป็นจริงอ่ะ
ครับ
งั้นแล้วก็เราในในสภาสูงนะคะในฝ่ายการเมืองก็ก็จะมองเห็นสิ่งนี้เหมือนกับที่พวกเรามองเห็นในที่ประชาชนหนึ่งหมื่นกว่ากว่าคนมองเห็นนะแล้วก็จะให้การรับรองหรือให้การยอมรับกับสิ่งที่เรากำลังขับเคลื่อนอยู่ให้คนมาค้าประเวณีนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ยืนยันแต่ว่าเรากำลังจะทำให้การที่คนกลุ่มหนึ่งไม่ได้รับความเป็นธรรมไม่ได้รับความเท่าเทียมแล้วก็เขาเป็นกลุ่มคนที่ช่วยสร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศตอนนี้เราต้องการต้องการรายได้มากๆเลยนะคะในเรื่องทางเศรษฐกิจนะคะ
อืม ครับ
งั้นเขาเป็นคนกลุ่มหนึ่งที่ช่วยสร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศแล้วยายเจ้าเราจะไม่ดูแลเขาเลยเหรอ
อืมครับ
นะคะ การดูแลเขาเราไม่ได้ดูแลเขาเหนือกว่าประชาชนคนอื่นๆอาชีพอื่นๆอาจจะเขาก็เป็นมนุษย์เป็นประชาชนคนหนึ่งเขาควรจะต้องได้รับการดูแลนะคะก็อันนี้ค่ะมีมีความหวังนะเอาจริงๆแล้วแล้วค่อนข้างจะแบบใจฟูอย่างที่บอกว่าใจฟูมากๆเลยก็ก็
อืม ครับ ครับ <chuckles> ครับ ก็ต้องบอกว่าได้เห็นได้ติดตามนะครับ การขับเคลื่อนนะครับ ของคุณสุรางค์ จันทร์แย้มนะครับ แล้วก็มูลนิธิเพื่อนพนักงานบริการหรือว่าสวิงมาตลอดนะครับ นี้อยากทราบว่าหลายๆคนอยากทำความรู้จักแล้วล่ะครับ ว่าบทบาทของมูลนิธิเพื่อนพนักงานบริการหรือสวิงเนี่ยได้ให้ความช่วยเหลือสำหรับพนักงานที่อยู่ในด้านทำงานด้านบริการทางเพศ ให้เข้าถึงเข้าถึงสวัสดิการของรัฐอย่างไรบ้างครับที่ผ่านมาครับ
คลินิกของเราเองนะคะเป็นคลินิกที่ให้บริการโดยโดย sex worker โดยผู้พนักงานบริการและก็พี่น้องผู้มีความหลากหลายทางเพศเป็นผู้ให้บริการในคลินิกเลยให้บริการตรวจโรคติดต่อที่เกี่ยวข้องกับเพศสัมพันธ์เรื่อง เอช ไอ วี นะมีคลินิกสามแห่งในกรุงเทพนะมีที่สีลมเดินอยู่ในซอยพัฒน์พงศ์ตัวนี้ขยับมานิดอยู่ในสีลมอยู่ใกล้ๆพัฒน์พงศ์
ครับ
มีที่ตรงสถานีรถไฟฟ้าเพชรเกษมสี่สิบแปดแล้วก็มีที่สะพานควายแล้วก็มีที่พัทยาฮะทั้งหมดนะคะในคลินิกนี้ให้บริการโดยโดยชุมชนโดยพี่น้องพนักงานบริการภายใต้การกำกับของวิชาชีพนะคะซึ่งก็ได้รับการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขนะคะที่จะให้บริการซึ่งมีผู้มารับบริการนะคะในในคลินิกสามแห่งในกรุงเทพวันละมากกว่าสองร้อยคนที่เข้ามารับบริการนะคะและเราก็ดูแลแล้วก็ให้การช่วยเหลือส่งต่อเข้าสู่กระบวนการรักษาก็ช่วยทำให้ประเทศไทยเรานะคะเราคาดหวังว่าเราจะยุติปัญหาเอดส์ได้นะคะในอนาคตก็เราก็เป็นแรงสำคัญและก็เรามีโรงเรียนของเราเป็นเอ่อเป็นศูนย์เป็นโรงเรียนเป็นหน่วยการศึกษานอกโรงเรียนอยู่ที่พัทยามีพี่น้องที่เป็น
อืม ครับ อืม ครับ อืม อืม ครับ อืม ครับ อ๋อ
sex worker นะที่เขาอยากจะมีโอกาสทางการศึกษาเขามาเรียนหนังสือนะคะแล้วก็มีเรียนจบปริญญาตรีเป็นจบปริญญาโทแล้วก็ไปประกอบอาชีพที่เขาที่เขาใฝ่ฝันมาแล้วก็หรือไม่ก็เอ่อไปมีรายได้อย่างอื่นๆนะคะแล้วก็เราเป็นเราเป็นหน่วยที่เรียกว่าเป็นทีมกฎหมายนะคะเวลาที่พี่น้องมีปัญหาหรือไม่ได้รับความเป็นธรรมอะไรเราก็จะเป็นมีฝ่ายที่จะเข้าไปช่วยเหลือเป็นคนกลางเข้าไปช่วยเหลือทางด้านกฎหมายให้กับพี่น้องเราแล้วก็
อืม ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
ทุกวิกฤตของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นโควิดหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องการระบาดของ มังคีพ็อกฝีดาษลิง
ครับ
เราเองจะเป็นหน่วยหลักเลยที่จะเข้าไปดูแลพี่น้องเราแล้วก็จะเข้าไปเชื่อมต่อกับหน่วยงานของรัฐคือทำหน้าที่เป็นบ้านหลังที่สองของพี่น้องพนักงานบริการก็ปีปีหนึ่งเราดูแลพี่น้องอยู่ไม่ต่ำกว่าหมื่นคนนะคะ
อืม ครับ โอ้โฮครับ
ที่ที่เราดูแลอยู่อันนี้ในในส่วนของที่เรามีสำนักงานที่กรุงเทพที่พัทยาแต่ว่าในภาพรวมถ้ามันมีประเด็นอะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วมันไม่เป็นธรรมกับพี่น้องพนักงานบริการเราก็จะทำหน้าที่ส่งเสียงและทำหน้าที่เคลื่อนไหวและทำหน้าที่ทำให้ปัญหาเหล่านั้นมันได้รับการแก้ไขอันนี้คือบทบาทของมูลนิธิเพื่อนพนักงานบริการหรือสวิงค่ะเราเป็นองค์กรไทยนะคะ
ครับ ครับ
แต่ว่ามีชื่อเสียงมากๆและก็มีมีคนมาดูงานเยอะแยะมากมายในรูปแบบการทำงานของพวกเราอะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ ถือว่าเป็นโมเดลนะครับสำหรับภาคประชาสังคมนะครับที่เข้มแข็งนะครับ แล้วก็ให้ความช่วยเหลือนะครับพนักงานบริการทางเพศนะครับให้เข้าถึงสิทธิสวัสดิการต่างๆ จากภาครัฐนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎหมาย เรื่องของสาธารณสุขนะครับ รวมถึงเรื่องของการศึกษาด้วย แต่ว่าวันนี้นะครับรายการสภาปริทัศน์หมดเวลาลงแล้วครับ วันนี้ผมณัฐพลสงวนทรัพย์ แล้วก็คุณสุรางค์จันแย้มนะครับ กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิเพื่อนพนักงานบริการนะครับ ผู้ที่เสนอกฎหมายร่วมกับผู้มีสิทธิเลือกตั้งจำนวน หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบหก คนนะครับ ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ